นั่นเฮ้ยเป็นยังล่ะ มันสิโดดออกเร็วไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า โดดใส่กล้องเลยพี่น้อง
อุ้ย อุ้ยพี่น้อง
มันโดดใส่กล้อง ปื้อ อันนี้อันแบบว่าเอาลงข้าวเดียวนึงดินี่
บัตรมันมาเนาะ
มันต้องฝ่ายกหรือเปล่าปาดปากกุมเขา
บัว บัตรมันมาสิดอก
พี่น้องปากกุมเขา โอ้ข้าวจากภาค โอ้ยฝ่ายกว่ะ <laughs> พี่น้อง มายกสะดุ้งศาลเจ้าปู่ แต่ว่าฝนตกห้าม บ่ได้นั่นเนาะบ่ได้ให้เบิ่งพี่น้องตอนกลางสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแห้งครับคุณนะเบิ่งพี่น้องเบิ่งมากับทีมงานด้วยกันนี่ครับ บ่ได้ให้เบิ่งตอนกลางสะดุ้งแต่ว่าอันนี้เรียบร้อยแล้วรอพี่รอยกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เอาให้พี่น้องเบิ่งศาลเจ้าปู่คือเอาเนี่ยครับ เอาโฮมมาพร้อมพี่น้อง อย่ามันถือกล้อง นี่ครับกลางเอาสะดุ้งลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่น้องสิว่าคือบ่เห็นกลางสะดุ้งน้องสินะ กลางแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปล่องยกเบิ่งอยู่ห้วยเข้มบ่อัน ปลาแก้วหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวสิคันมีเวลาเดี๋ยวสิอัดคลิปปลาแก้วพี่น้องเบิ่ง นี่มากับทีมงานตากฝนผมก็ รอยก ผมก็รอเบิ่งเงินตอนยกบัดนี้แต่ว่าผมมัน เอาโฮมมานำสินะพี่น้อง โอเค รอเบิ่งตอนยกเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะไปเลยนะครับเนาะ ฝนตกแห้งๆ บาทแรกโอ้แต่ว่าล่มก็ล่มแล้วพี่น้อง ถ้าหน่อยซอยทีมงานบ่ได้เด้บัด ได้แต่ทายอย่างเดียวเลยพี่น้อง โอ้ยขี้กระเตอขึ้นหลายแท้ โอ้ยสะดุ้งปิง เข้าบ่ จักแล้วนั่นดิอุ้ยโดดออกไปละ นั่น อุ้ยโดดออกไปสองโตไปยังล่ะ ได้ปลาบักหน้าอยู่พี่น้อง แล้วมันโดดออกไปสองตัวแล้ว สะดุ้งมันสองเส้นบ่แม่นบ่นี่ บ่ได้เอาสะดุ้งทีมาพี่น้องสองเส้นผลนี้ โดดกระทางนะพี่น้องเนาะเอาตามได้พี่น้องไปครับ คือล่มใช่ล่ะพี่น้อง ปลากลุ่มมีบ่ ถ้าเก้าได้ปลากระแยงพุ่นเด้ เด้ตามเราพี่น้องอุ้ย ฝนตกปานนี้บ่ได้กับเงินแล้ววะอุ้ยแต่ว่าปลาขับของอุ้ย ไปแปง ปลาออกหน้าบ่ขาดเลยพี่น้องก็ไปแปงแต่ว่าปลาขับของหลายๆเนาะ
ปกติ
ปลากระแยงคือบ่เข้าเหรอ หมดช่วงวางไข่แล้วบ่ เอา ปลากุ้มปลายังกับบ่เข้าบันไดเด้อพี่น้องอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
สองตัว โดดออกสองตัวเลย
ออกเบิด
บ่ดอกมังยังบ่ เดยังอุ้ยแต่ว่าออกเบิดอีหลีว่ะ ปลากุ้มพี่น้องบ่ถึงมันมาเลยสองตัวเลยเมื่อกี้ ให้พี่น้องได้ตื่นเต้นซื่อๆบ่ได้จ้อยพี่น้องโอ้ยขอโทษหลายๆครับ ล่มมาพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยล่มพร้อมเด้อล่มเด้อ ปลากุ้มทั้งสองเลยบอกหั่น ปลากุ้มสองตัวเลยพี่น้อง ตามขาสะดุ้งหรือเปล่า
ไป
โดดออกสองตัวเมื่อกี้ โดดอีกบ่ โดดบ่
ตีนพี่น้อง
ตามบ่
สะดุ้งตีนยับยับ
<laughs> ว่าไป
นั่นอีหลี
คือบ่เห็นมันอันนี้โอ้ยตัวเดียวนึง แต่ยังดีก็บ่ได้โอ้
ดีก็บ่ได้
คันฝนตกบ่ขาดดอกพี่น้องบ่ขาดสายดอก
ตัวน้อยๆนะ
<laughs> โอเค
ตัวน้อยๆมันเป็นไง
คือบ่เข้าอีกในว่าปลากุมไหม ต่ำบ่ บ่ต่ำเลยพี่น้อง ปลากระแยงกับบ่เข้าอู้นั่นดินั่นดิขาวๆนั่น อีปลาแปบ ปลาแปบกับปลาแปง บ่มีบัตรใดบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ขาดสายเลย
ไปแต่งการเล่นไฟ
ปลาเล่นไฟโอ้ข้างนอกก็ลืม ปลาเล่นไฟพี่น้องมันไปแปง ปลากระแยงคือบ่เข้าฮะ เอา อุ้ยตกใจขี้กระเตอน้อง ปลากระแยงบ่บาทนี่พี่น้องมาแล้วปลากระแยงมาแล้ว
อุ้ย
โอ้ได้ตัวเดียวนึงบ่เข้าเป็นฝูงเลยเนาะ ปลากระแยงตัวนึงอยู่ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วปลากระแยงเริ่มแล้วไปปิ้งเกี่ยวตำมุงแล้วพี่น้องเนาะ แซ่บๆ ปลากุ้มโดดเอาอีกซะ
นั่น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 
ใส่ดาวเขาอยู่บ่
ตีนี้เด้อตีนี้
ปลากุ้มมันต้องโดดสิ
นั่น นั่นเห็นบ่
ปลากุ้ม
อุ้ยสามตัว
ปลากุ้มปลาเล่นไฟ
เป็นปกกลุ่ม
ปลาหยังอ่ะปลาซอยโอ้ผมกดว่าปลากุ้มพี่น้อง ปลากุ้มตัวหนึ่งปลาเล่นไฟสองพี่น้อง โอ้ยพี่น้องคือบ่เข้าแบบสวดๆพี่น้องเบิ่งเลยเนาะ
พ่อเดี๋ยวบายอยู่พี่น้อง
เออแต่ถ้าพอได้บ่าย บ่มีแบบสวดๆเป็นกลุ่มให้พี่น้องเบิ่งเลยเว้ย
พ่อเดี๋ยวบายสิ
ใช้เบิ่งปลาอันเมื่อกี้กันนะปลาอิหยังก่อน
ปลาสอย
ปลาสอยพี่น้อง
ปลาที่ข้อ
แล้วสิได้ไปยกอันปลาแก้วต่อพี่น้อง เอามายังล่ะไม่ยังล่ะ
เป็นลมพัด
บ่ เห็นสะดุ้งติ่งซะเด้พี่น้อง นึกว่าปลาเขา
ฮะบ่มี
ใช่ปลาของตัวนั้น
กับของ ที่นี่
นั่นเฮ้ยเป็นยังล่ะ
ฮะ
มันสิโดดออกเร็วไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า โดดใส่กล้องเลยพี่น้อง
อุ้ย โอ้ยพี่น้อง
มันโดดใส่กล้อง ปื้อ อันนี้อันแบบว่าเอาลงข้าวเดียวนึงด้วยนี่
บัตรมันมาเนาะ
มันต้องฝ่ายกหรือเปล่าปาดปากกุมเขา
บ่ บัตรมันมาคือดอกพี่น้อง
พี่น้องปากกุมเขา
โอ้
โอ้ข้าวจากภาค โอ้ยฝ่ายกวะ ลองมึงลองสิลองฝ่ายกมึงได้พี่น้อง เป็นไงวะ ปลากุมเขาเป็นฝูงเลยพี่น้อง เบิ่งตัวกันนะ
อืม บู
ต้องยกทีๆกัน เมื่อกี้เอาว่างลงข้าวเดี๋ยวพี่น้อง เข่าเลยเป็นฝูงเลยปลากุม ใครวะ บ่ปันไดหน้าที
บ่เห็นติ่งเลย เฮ้ย
ดี ดีเขาอยู่
เป็นตัวนึงอยู่ สองตัว มันคือสิมาเด้อโอ้
ตักอาเทียบปากกระแยงเขา
ฮะ
ดีไปยังกัน ปลาบอกหน้า
ตกมาพี่น้อง
บ่ขาดสายอันนี้ปลาครับของ โอเค ปลากระแยงได้ตัวเดียวนั่นบ่
ฝนบ่อนอยู่ข้างนอก
อยู่ไส
ปลาก็
เฮ้ย
เฮ้ยพี่น้อง
เอ้า
อุ้ย
<laughs> เกือบออก
เกือบ ตัวเดียวเนี่ยมันคือจะมาห่าวแท้
เกือบมันบ่ทัน เกือบมันยกบ่ทันมันนั่นแหละ <laughs> โอเคสองตัวปลากุมทั้งสองเลยวะ ปลากุมมันโดดสูงทั้งเด้อพี่น้อง <laughs> ทีมงานเกือบมันยกบ่ทันห้อง
มันข้างอย่างเงี้ย ที่สิให้ยกเร็วแท้
บางหันมันยังโดดดุงๆอยู่
มันก็แม่นอยู่ ถือกบามันซื่อๆเดะ บ่มี
<laughs> บ้านนี้บ่ได้เด้อพี่น้องโอเค ก็ว่ามันสิมาเป็นฝูง
เออพอ
นั่นเอาแม่เอาแม่แม่
เดี๋ยว
เขาเป็นกลุ่มเลย ยังออกมาอีกจักหน่อยแสดงว่าต้องย้ำอีกจักหน่อยพี่น้องมันเขาเป็นกลุ่มเลยนี่ปื๊ดตกยังไงเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ปลาสร้อยใหญ่
ปลาสวยใหญ่ เดี๋ยวเขาลองออกมาพี่เบิ่งมองหันเขาอยู่ในหลืบโพดเดี๋ยวลองออกมาเบิ่งพี่น้อง โอเค วันนี้อาจจะได้ปลากระแยงพี่น้องอยากกินปิ้งปลากระแยงอยู่เลย
ปลาสร้อยตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย โอเคพี่น้อง เนี่ยเอาหน่อยดี ตัวเดียวนะ มันขึ้นแลนดาวๆคืออะไร
สะดุ้งกินงับๆเลย
<laughs> ตัวเดียวนี่นะ
เออ
ตัวเดียวตัวสะดุ้งตี เป็นฝูงกับว่าแค่แน่เนาะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันก็จั่งโดดเนาะ งับเลยนะ ปีนอยู่บ่ฮะเฮ้ยปีนอยู่พี่น้อง
สะดุ้งติง เห็นสะดุ้งติงเป็นยังวะพี่ เฮ้ย ไฟแทง ปลาเล่นไฟ แล้วปลาบางหน้า
ปลาเลี้ยงไส้กับปลาบักหน้าสองตัว
มันก็เขาดีครับ
เป่าหน้าพ่อเทาๆ ได้ คนก็เลยสิโลก โอ้ยนั่นเด้ เดี๋ยว
ไฟแป้ง ปลาเล่นไฟพี่น้อง
ไปเล่นไฟเล่นไฟ น้ำก็ว่าเขามาจาก
ยังไงยังไงนะ ปลาบางหน้า สองตัว
มันบ่ตื่นเต้นคือปลากลุ่ม
บ่ตื่นเต้นคือปลากระแยงเลย ปลากระแยงนี่พี่น้องเอ้ยห้องกากา ปลากระแยงคือบ่เข้าได้บ่พี่น้อง โอ้ขี้กระเตอเริ่มมาแล้วเด้อบัด แม่ อุ้ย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  ปลาเล่นไฟ ปลาเล่นไฟ ปลาเล่นไฟพี่น้อง
ได้ ลม
ล่มบ่ บรรยากาศเป็นตาปลาเขาดีดีเด้ อุ้ยนี่ดิขาววืดบัดนึงปลาหยังบุ ปลาแปบ เอ้ยได้ตัวเดียว ลมแห้งๆว่ะ ปลาแปบหนึ่งตัว ลมพี่น้อง พายุโนอึลบ่ พายุ อย่ามาชิดทางนี้แล้วพี่น้อง อย่ามาชิดทางท่อน้ำไหลแล้ว เด้อุ้ยอุ้ยคือหลายแท้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย พี่น้องเป็นฝูงเลยพี่น้อง เข้าเป็นฝูงเลยเลยนี่ คุณน่ะเสียงพี่น้องฟังบ่ ตับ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 ไอเสียงปลา มันเป็นหม่องน้ำวนพอดีพี่น้อง ก็ได้เข้า แต่จำมาช่วยจากตัวกันนะ
เดี๋ยว
พี่น้อง จุ่มโอเค ปลากระแยงมันลงอ่าวเบิดแล้วบ่มันลงอันนั้นเบิดแล้วบ่ฮะ ปลากระแยงคือบ่เข้าฮะ บ่เว้าถึงปลากระแยงแหมบ่เห็นจักเที่ย ลงวังเบิดแล้วมั้งเนาะ นี่ๆๆปลาหยัง
อืม
เฮ้ยงามแท้วะ
บ่รู้จัก
ปลาขาว
โอ้ยลมจ้ะ
ลมแรงครับพี่น้อง
บ้านก่อนก็ได้ เป็นลมกัน
นั่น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 อุ้ยนั่น โอ้พี่น้อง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 โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นี่มันตัวเดียว
สองตัวหรือสามตัวนี่ล่ะ
สองตัว
เฮ้ย ปลาหยังอ่ะปลาจอก
ปลาซอย
ปลาสร้อยพี่น้องนึกว่ามันปลากุมเลยทีแรก ปลาสร้อยสองตัวนี่พี่น้องอยู่หัวนี่ อยู่หัวทีมงานนี่ ไป เป็นตะมันได้พี่น้องเนาะเขาหนึ่งสีเขาดูดูสิ ยกย่ำได้บาทนั่นมันเลย เฮ้ยโดดเส้นหาปื๊ดอุ้ยพี่น้องปลากระแยงมาแล้ว นี่แหละพี่น้องที่ต้องการ เฮ้ยพี่น้องปลากระแยงปลากระแยง ตัวที่สองจำได้พร้อมเด้ จำได้พร้อมเด้ตัวที่สอง มันต้องตักเอาจังซั่นล่ะคันปลากระแยง มันจังบ่ติดอันสะดุ้งไหมพี่น้อง คันเราไป ตักเอาแบบว่าบ่ใส่น้ำจังซี้ ห่าเที่ยก็สะดุ้งขาด เราตักเอาตอนมันลอยแล้วดีแล้ว
ลมมาเลย ลมบัด
ลมพัดสะดุ้งมาใส่กล้องแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคมองนี่ละมันแล้วพี่น้อง ใช้มาโชว์กันนะปากกระแยง
มันสิปาก
<laughs> มันสิปากมือพี่น้องโอเคโอเค
ได้ปลาบักหน้าใหญ่
เมื่อใดมันดอกปากหน้ามันโดดก็ดีสิหยัง
อยากได้ปลาบักหน้าใหญ่เลย
ได้บ่เขาบ่ ฟ้าวพี่ค่ะ
บัวฟ้าว
ฟ้าวอ่ะ
นี่เลย
ได้ปลากับ <laughs> พี่น้องปลากับของเก่าครับโอเคไปครับพี่น้อง ไปพี่น้องเบิ้งสุดตัวโลดปลากับของเก่าพี่น้อง
บัวฟ้าว
ที่จังได๋สิได้โดนๆให้พี่น้องเบิ่งให้เอายาวๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ ปลามันหลายไหมพี่น้อง ปลาขึ้นเดี๋ยวนี้ ปลาแก้วก็ขึ้นจังได๋พี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่งคลิปปลาแก้วเด้
ไปยกปลาแก้วเบิ่งอยู่มื้อ
เอาพี่น้องรอลุ้นต่อไปครับ
หึหึ
เฮ้ย
หึ หึ
เฮ้ย
หึ
แม่มาโอ้พี่น้องเขาเป็นฝูงปื๊ด ปลาหยังแน่ล่ะพี่น้องปลาบักหน้าซะส่วนหลาย กูดาพี่น้องขาวจากภาค อีแม่นอนอยู่เฮียนนี่รอกินปลาเลยยานางพี่น้องว่าเพิ่นแม่
แมวเป่าเป็นแมว
ไปแมวเป่า <laughs> พี่น้องเบิ่งคลิปผมดูๆเนาะ เห็นแมวเป่าบ่พี่น้อง
คือสัตว์
ถือเขายองบางเอา <laughs> ข้านออกจากเฮียนบ่ได้ดอกมันสิได้ข้านออกจากเฮียนน่ะ เขายองมันไปแย่งผู้สาวกัน โอเคพี่น้องคุณฟ้าดินดาวๆอยู่เลย พูดหาตัวหกตัวพี่น้องโอเค บ่โดนบ่ดาวเลยเว้ย
ของหยัง
ของหยังของปลาเหรอ
บ่ของน้อง เว้ยนี่
ปลากระแยงตักเอาตักเอาเลยตักเอาเลยอย่าเอาลงอย่าเอาขึ้นมาแม่เอาลงใส่น้ำ
ปลากระแยง บ่เฮ็ดจั่งใดสิ
ตักเอา พี่น้องปลากระแยงพี่น้อง เอาปลากระแยงบ่เข้าคือตะกี้เด้พี่น้อง ถือว่าเขาหน่อยเด้ตะกี้นี่เขาละแบบปลาบาทละ8-9ตัวพี่น้อง เอาจุ่มลงน้ำแล้วก็ตักเอาปลากระแยงพี่น้องมันตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกโอเค แต่เก่านี่มันเข้าหลายครับเด้พี่น้องอันนี้เข้าบาทละตัวนี่ถือว่าผมว่ามันลงว่างเบิดล่ะพี่น้อง
มัน
มันไข่แล้วมันลงว่างพี่น้อง คิดว่านะ จักโมงแล้วบ่พี่น้องมันค่ำแล้ว เฮ้ยเฮ้ยปลาหยังปลากระแยงวะ
บ่
มันคือบ่โดดบ่ดาว เอ้าปลาหยัง
ไป
บ่ว่างหันน่ะแหมว่างหันแหมปลาหยัง
โอ้ยอีหลีล่ะมันรอดออกบ่
ปลาเล่นไฟพี่น้องได้ปลาเล่นไฟ
โอ้ยลม
ลมพี่น้องลมลมลม
ลมลมลม
โอ้ยพี่น้องลมลม เสียงสะดุ้งไล่ปลาจ้วง
เอาสะดุ้งลงก็สิบ่ได้ลง จักโมง
ค่ำไปเนาะนี่เนาะ ว่ามันค่ำแล้วบ่พี่น้องบ่ได้เอานาฬิกามานำเด้
ฮึ
แม่นหยังล่ะ
ฮึ
เอ้าโดดมาตอนใดบ่รู้จัก ปลากระแยงบ่เข้าเลยเนาะ ปลาเล่นไฟ
อ๋ออยู่ข้างนอก
เอ้าคือปล่อยจั่งซั้นเนาะทีมงาน
ก็นึกว่ามันอยู่ข้างใน
เอาแตาปลาบักหน้าพี่น้อง ปล่อยปลาเล่นไฟทีมงานว่า
ยกให้เบิ่งหั้นบ่ได้โดนเด้อพี่น้อง ปลาแก้ว ต่อ
ยกปลาแก้วตอนบ่ ฝนรินปานนี้ปลาคือบ่ค่อยเข้าปานใดวะ
อ้าวคือบ่มี
เริ่มบ่เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย สร้างบ่มีลมพี่น้อง เข้าบ่ปลากุม
อ๋อ
อ้าว
ปลาเลี้ยงไฟปลาเลี้ยง
เข้าปลาเล่นไฟพี่น้อง ฮ่าฮ่า เอ๊ะปลากุมคือบ่ค่อยเห็นวะ ปลากระแยงก็โดนโดนมันไข่แล้วมันลงวังหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แม่งล่ะ
เห็นแล้วตัวนึง
ปลาหยังล่ะ
แล้วตัวนึง
เอ้าเฮ้ยอุ้ยปลาจอก
เฮ้ยพี่น้อง
ก็ปลาเล่นไฟเข้าแล้วพี่น้องโอเค อีกจักบาท2 บาทเนาะพี่น้องเนาะ
อืม มันสิบ่ได้เบิ่งปลาแก้ว
เพราะว่าสิได้ไปถ่ายปลาแก้วต่อเพราะว่าปลาแก้วขึ้นอีกทางหนึ่งไหมพี่น้องทางห้วยเข้มไหมพี่น้อง โอเคยกให้เบิ่งอีกจักบาท2 บาทเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมายกให้เบิ่งให้มายกไม้ให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ใส่ตรงหันนี่บ่กัน รัดปลาแก้วพี่น้องเบิ่ง
อืม
โอเค ไปขึ้นลงแถวนอกพี่น้อง จักบาทสองบาท เป็นตะปลาไปน้ำล่มเถอะเป็นตะล่มพัดปลาไปนะไหมเวลายกขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอู้หลาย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 พี่น้อง เห็นอุ้ยขาวจักภาคอุ้ยไปยังไปยัง เอา คือเห็นหลายๆไปใส่เบิด
นี่ตัวเดียวนี่นะ
เอา ผมเห็นได้มองหันหลายๆไหม
ป๊าด มันล่มสิดอกล่มจริงมันจ้า
เอาพี่น้องเมื่อกี้เห็นบ่ ผมเห็นป่าขาวจากภาคดิ เลี่ยนออกติฮะ ได้ไปอีแปบตัวเดียวเลยไปมา
ฝนมาพี่น้อง อุ๊ย ปล่อยปลา
ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
บัดสุดท้ายเด้อพี่น้อง
สิได้ไป เดี๋ยวอีกจักบาทแหน่เที่ยได้ เบิ่งก่อนพี่น้องคันมันบ่ได้ก็จั่งนั้นแต่ว่าคันบ่ได้สิยกให้เบิ่งจักเที่ย นี่อุ้ยสองตัวอยู่ เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งอีกบาทหนึ่งพอพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสิไปเอา ปลาแก้วบาทนี้พี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งจักบาทหนึ่งเอา รอเบิ่งยกเที่ยวท้ายพี่น้องได้บ่ได้บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวไปไล่พุ่นละน้ำอีแม่พุ่นละ ไปเปลี่ยนสะดุ้ง เส้นเคืองมายกปลาแก้ว อีกจักบาทหนึ่งพี่น้องโอเค บาทสุดท้ายเด้อพี่น้องไปเบิ่งผลงานเลยบาทนี้ ได้บ่ได้อย่าว่ากันเด้อบาทนี้ แต่ว่าบ่มีหลุดนะพี่น้องมันต้องได้อยู่แล้วล่ะ มันต้องได้จะสิได้ปลาหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่เรือนไปเบิ่งอีเหมียว
นั่นเด้
นี่เด้ปลาเล่นไฟ ได้ปลาเล่นไฟตัวหนึ่งพี่น้องบาทสุดท้าย
ไป พี่น้อง
โอเค
เมื่อ
บาทสุดท้ายแล้วพี่น้องไปเบิ่งผลงานเนาะไปครับ ทีมงานยางก่อนเลย
เฮ็ดด่างเพิ่นใหม่แหน่เด้อ เฮ็ดด่าง
พูนพี่น้องเบิ่งน้ำมา ถ้ามีเวลาสิมายกให้พี่น้องเบิ่งอีกดอก แต่ว่าปลามันลงว่างเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำไหลน้ำมา โอเคเนาะครับเนาะ เบิ่งผลงานนี้เฮียนเลยครับพี่น้องพูนไปแล้วทีมงาน ไปแล้วโอเคครับผม มาพี่น้องมาเบิ่งผลงาน ปลากระแยงบ่ค่อยได้เนาะปลาหลายหลายเด้แต่ว่าเดี๋ยวสิไปยกปลาแก้วอยู่ดอก
ปลาแก้วท่านบ่บุ ทำแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้องไปเปลี่ยนรางไหมเด้ เสียงฝนพี่น้อง เมืองปลากระแยง ปลาแบบหลายหลายปลาแบบอะไร โอ้ยเหนียวเอ้ย เหนียวคำไม่ได้กินบะเศร้าเลยพี่น้องเอาไป
อย่าไปเอาปลาขาฟองมากิน
พี่น้องเบิ้ง ปลากุนไง มีแต่เสียงฝน โอเค ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนเบิ่งจนจบเนาะคนที่เขาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอเค ปลากุนไง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ มันบ่กินปลากระฟองบ่เอา เกาหน้ากินบ่
นั่น
นั่นเรียบร้อย
แนวเป่า
เอาละเป่าหน้ากินเลย